ครับก็เรียกได้ว่าความวัวยังไม่ทันหายความควายกำลังจะมาแทรกอีกแล้วนะครับเมื่อทางเพจการันตันมวยไทย Channel เค เอ็ม ซี ได้โพสต์ภาพไฟมวยแมตช์การแข่งขันที่กำลังจะจัดการแข่งขันขึ้นในวันที่ หก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม นี้โดยใช้ชื่อการแข่งขันว่าเคโตแลบพลวันมวยไทยอินเตอร์เนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพหรือศึกฮีโร่มวยไทยนานาชาติโดยจะมีการชกทั้งหมด หก คู่และมีนักมวย สี่ ชาติด้วยกันนะครับที่จะเข้าชิงชัยกันในรายการนี้เป็นศึกมวยที่จัดกันที่ประเทศมาเลเซียนะครับโดยทีมงานมวยไทยมาเลเซียแต่ไฮไลท์กลับไม่ได้อยู่ที่นักชกมาเลเซียครับเป็นการชกกันระหว่างนักมวยไทยกับนักมวยที่ใช้การต่อสู้ว่ากุนขแมร์แต่ไฟการต่อสู้เรียกว่ามวยไทยนะครับโดยคู่เอกเป็นการพบกันระหว่างทูนเทียลาและก้องปทุมนักชกชาวไทยอีกคู่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างเด่นเก้าแสนและเตียโก้นักชกชาวบราซิลที่เพิ่งถูกถอดแชมป์จาก ดับเบิลยู เอ็ม โอ ไปหมาดๆนะครับซึ่งในรายการนี้เขาใช้ชื่อในการชกว่าเตียโก้กุนขแมร์เลยนะฮะก็เรียกว่าความวัวยังไม่ทันหายความควายเข้ามาแทรกอย่างแท้จริงเลยนะครับก็ไม่แน่ใจว่าในรายการนี้เนี่ยทางฝั่งผู้จัดเองเขาได้ข่าวเกี่ยวกับการถอดแชมป์จากติอาโก้หรือยังและยังจะให้โอกาสนักชกกุนขแมร์ไปชกในรายการนี้อีกหรือไม่รายการนี้นั้นมีความสัมพันธ์กับทาง ดับเบิลยู เอ็ม โอ ในระดับไหนนะครับซึ่งทางเพจของเขาก็มีการโปรโมทกันอึกทึกคึกโครมใหญ่โตพอสมควรนะฮะแล้วก็มีแฟนมวยซึ่งตัวแอดเองก็ไม่ได้เป็นแฟนมวยแบบจริงจังอะไรนะฮะอย่างเด่นเก้าแสนเนี่ยแอดบอกตามตรงว่าไม่รู้จักเลยนะครับคู่ชกของทางทีอาโก้เนี่ยแต่แฟนมวยน่าจะรู้จักนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างบอกแอดด้วยแล้วกันนะฮะว่าเขาเป็นนักมวยมาจากที่ไหนอย่างไรนะครับซึ่งในไฟท์ที่เป็นวิดีโอที่แอดนำเอาขึ้นคลิปนะครับเป็นไฟท์กุนขแมร์ที่ทูนเทียลาเจอกับเด่นเก้าแสนเป็นมวยแบบมวยแท็กทีมนะฮะก็คือมีการแตะเปลี่ยนกันได้เหมือนในมวยปล้ำนะครับซึ่งเท่าที่แอดดูเนี่ยเหมือนเด่นเก้าแสนกับคู่ของเด่นเก้าแสนซึ่งแอดไม่ทราบชื่อเขานะครับเหมือนโดนดึงไปซ้อมหมัดให้ทุนเทียลาครับคือแทบไม่ออกอาวุธเลยนะฮะยืนให้ทุนเทียลาต่อยชกทุนเทียลาก็เหมือนเอากำปั้นทุบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คุณผู้ชมก็ลองดูในคลิปกันละกันนะครับส่วนอีกคนนึงก้องปทุมเนี่ยแอดเคยชมเขาชกครั้งหนึ่งเป็นการชกชิงแชมป์ในรายการ Fairtex Fight X ซึ่งในรายการนั้นเป็นการพบกันระหว่างก้องปทุมวอวันนิมิตเจอกับพอกบินพอกบินนี่ชื่ออาจจะเป็นฝรั่งนะครับแต่เขาเป็นนักชกชาวไทยเกิดที่จังหวัดหนองบัวลำพูแต่ไปโตที่น่าจะเป็นฟินแลนด์ถ้าแอดจะไม่ผิดนะฮะแล้วก็เคยชกให้กับทีมชาติฟินแลนด์ด้วยครับก็ถือว่าเป็นนักมวยไทยที่มีชื่อในระดับหนึ่งเลยทีเดียวซึ่งพอกบินน็อกก้องปทุมไปนะครับก็ไม่รู้ว่าทางโปรโมเตอร์เขาจัดเขาจับคู่มาเจอกันได้ยังไง ในรายการแบบนี้นะครับแต่แน่นอนแอดมองดูแล้วเหมือนเป็นการจงใจที่จะโปรโมทกุนขแมร์มากกว่าโปรโมทมวยไทยในมาเลเซียโดยอิงเอามวยไทยกับกุนขแมร์เนี่ยไปชกโชว์เพราะว่าใช้นักมวยเบอร์ต้นๆของทางกัมพูชามาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทูนเทียราหรือตีอาโก้ซึ่งมีกระแสอยู่ในกัมพูชาตอนนี้อย่างมากมวยไทยเราก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับชื่อเสียงก็สามารถขายต่างชาติได้แล้วก็มีคนที่นิยมชมชอบกีฬามวยไทยกันเยอะนะครับแต่การที่เอามวยไทยกับกุนขแมร์ไปปะปนกันแบบนี้แอดก็มองว่ามันไม่สมควรสักเท่าไหร่นะครับซึ่งตอนที่แอดกำลังทำข่าวเนี่ยก็เริ่มมีชาวไทยนะครับเอาข้อมูลของตีอาโก้ไปโพสต์เพื่อแสดงให้ทางเพจของรายการมวยรายการนี้ได้เห็นแล้วแต่แอดก็เชื่อว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการมวยทางมาเลเซียก็น่าจะทราบข่าวนี้แล้วนะครับเพราะว่า ดับเบิลยู เอ็ม โอ ก็เป็นองค์กรที่ดูแลมวยไทยอาชีพทั่วโลกนะครับส่วน อิฟมา ก็จะดูแลมวยไทยสมัครเล่นโลกนะฮะก็จะเป็นองค์กรของไทยที่รวมกับทั่วโลกเพื่อที่จะดูแลมวยในภูมิภาคต่างๆในการให้การสนับสนุนในเรื่องของกีฬาเรื่องของกรรมการเรื่องของกติกาต่างๆนะฮะรวมไปถึงเรื่องของการจัดการแข่งขันให้ถูกต้องด้วยนะครับก็เป็นข่าวสั้นๆครับที่นำเอามาฝากท่านผู้ชมกันแอดจะรอดูก่อนนะครับว่าทางมาเลเซียจะมีท่าทีเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรเดี๋ยวโอกาสต่อไปแอดจะนำเอาคอมเมนต์เอาความคิดเห็นของชาวมาเลเซียและแฟนมวยมาฝากทุกๆท่านก็แล้วกันวันนี้ก็นำเอาข่าวมาให้ได้รับทราบกันนะครับว่าไฟต์ต่อไปแมตช์ต่อไปของตีเอโก้กับทุนเทียลาเนี่ยจะชกกันในช่วงเดือนพฤษภาคมในวันที่หกนับจากวันนี้ไปอีกหนึ่งเดือนนะครับมาดูกันว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรเกี่ยวกับไฟต์นี้หรือไม่อย่างไรนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้หลายๆคนได้เห็นคลิปในช่องของเราร่วมกันนะครับสำหรับท่านที่กดติดตามแล้วขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยสำหรับท่านที่กำลังจะกดติดตามก็ขอขอบคุณเช่นกันแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ